เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะครับวันนี้ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จะมีอะไรนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปชมข้างในพร้อมกันนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทางด้านหน้านะครับด้านหน้านี่โหประดับ ในจุดตรงนี้นะครับก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพสวยๆได้นะกลางคืนนี้ก็จะสวยงามนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ เดี๋ยวให้ชมนี่ป้ายนะ ข้างบนนะก็คือ มหกรรม ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะ ซึ่งด้านในก็จะเป็น ห้องแอร์ เขาเรียกอะไรนิทรรศการติดแอร์นะครับก็มีเต็นท์แล้วก็มีห้องแอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะครับ เนี่ยเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับนี่ก็จะมี นิทรรศการนะครับจาก ในภาคส่วนต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ผ้านะครับจะเห็นว่าผ้า เป็นผ้าไหมสุรินทร์นะครับนี่ก็เป็นผ้าพื้นสวยงามนะครับนั่นก็จะเป็น น่าจะเป็นลายยกดอกนะฮะ นี่ก็ เนี่ยพี่น้องเรานะ ตอนนี้ เราดูบรรยากาศ ตัวนี้จะเป็นเรือนรักร้อยนะครับเรือนรักร้อย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของร้าน โอ้โห จัดได้อลังการมากนะ นี่ ทีมงานเรือนรักร้อยนะครับ โอ้โห ผ้าไหมแต่ละผืนเนี่ย อันนี้ลายอะไรนะยกดอกใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ลายยกดอกค่ะเป็นผ้าสองผืนนะคะ
นี่ยกดอก ครับ จะเป็น เหมือนผ้าไหมบ้านขวาวหมู่สอง ใช่ไหม
ใช่ นี่เป็นจากบ้านฝางค่ะ
อืมบ้านขวาว แล้วไอตัวเด่นที่สุดในร้านจะเป็นผ้าอะไรฮะ
ค่ะ
ที่เด่นที่สุดในร้านเป็นผ้าผ้า ผ้าผืนไหนฮะ ที่สวยที่สุดในร้าน
อันนี้ก็สวยนะคะ
อันนี้ก็เรียกว่าลายอะไรฮะ อันนี้ลายอะไรฮะ อืม ที่เวลาใช้โอ้โหเนี่ยเวลาใช้ออกงานนะฮะ แล้วก็ ใส่กับผ้า คลุมไหล่นะ เนี่ยฮะดูเนื้อผ้า สวยงามนะครับ เอาล่ะนี่คือบรรยากาศนะครับด้านใน ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ในการ เนี่ยเนี่ยพวกครั่ง อุปกรณ์ย้อมไหมสีธรรมชาติ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุ ที่ได้จากธรรมชาตินะฮะ มะเกลือใช่ไหมนี่มะเกลืออัญชันนี่ นี่ดอกอัญชันนะฮะ เนี่ยมะเกลือ ใช่ไหม ผมจำไม่ผิดนะ นี่ฮะ โดยเฉพาะ ผ้าผ้านี้นะฮะ อ่า เสื้อแซวอ่าเป็นผ้าไหมย้อมมะเกลือ อ่าผ้าย้อมมะเกลือผ้าย้อมมะเกลือของชาวกุย อันนี้จะเป็นผ้าผ้าผ้าโฮลแหละฮะ ผ้าโฮลหรือจะเป็น ผ้าที่เป็น สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะหรือเป็นราชินีผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะครับก็จะเป็นผ้าโฮล นุ่งด้วยผ้าสบายนะ นี่ สวยงามนะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ เอาละนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปชม เดี๋ยวพาไปชม พาไปไปชมผ้าที่เป็น เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละอำเภอนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมผ้าสวยๆผ้าของแต่ละอำเภอนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ อำเภอเมืองสุรินทร์เนี่ยก็จะเป็นผ้าลายเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะเป็นผ้านี้เลยนะ เนี่ยผ้าลายเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็มาถึงอำเภอขวาวสินรินทร์ก็คงจะคุ้นเคยชื่อดีนะฮะจะเป็นผ้าลายขวาวสินรินทร์นะ เป็นผ้าผืนนี้นะครับ มาถึง อำเภอบัวเชษฐ์นะฮะก็จะเป็นผ้าไหมลายดอกคูณโอ้โหสวยงามมากนะฮะ นี่นะฮะ
มะม่วงหิมพานต์ครับมันมีสองประเภทครับ
เนี่ยไปถึง พื้นเลยนะ
นี่เป็นพันธุ์ใหญ่ของกัมพูชาชื่อว่า
เนี่ยอำเภอบัวเชษฐ์นะครับ
เอ็ม ยี่สิบสามนะครับมันใหญ่
แล้วก็มาอำเภอลำดวนนะฮะก็จะเป็น
เลยหนึ่งกิโลมี
มัดหมี่ลายโฮลนะ
เก้าสิบเมตรครับ
หนึ่งกิโลแค่เก้าสิบเมตรเอง
ครับผมครับแต่ว่าของ
มัดหมี่ลายโฮลนะฮะ
ของอีกอย่างนึงคือเป็นของโบราณมีหนึ่งกิโลร้อยห้าสิบเมตรถึง
แล้วก็ อำเภอพนมดงรักนะครับก็จะเป็นลายกันเกลาพนมดงรักนะ
ทั่วไป
นี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะฮะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
โอ้แต่ละอำเภอนะสวยงามมากนะครับ แล้วก็อำเภอกาบเชิงเนี่ยก็จะเป็นผ้า
เพราะว่านี่มันมี
ลายโฮลขอ
โอเมก้าสาม
นะเป็นลายโฮลขอโคมนะ
ทานทุกวันประโยชน์
สวยงามมากนะฮะ
ครับผมช่วยต้าน หัวใจ
นี่
ครับ
จะช่วยโรคหัวใจ
แล้วก็อำเภอสังขะนะครับก็จะเป็นลายสังเกียะนะ
บำรุง บำรุงสมอง คือ มะม่วงหิมพานต์เนี่ยก็เป็นเป็น
ก็ชื่อลายมาจากพระยาเชียงคะนะฮะ
เป็นสินค้าหนึ่งที่ไขมันดี ทานได้ทุกวัน
ซึ่งเป็นเจ้าเมืองสังขะสมัยก่อน
โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะฮะ
แล้วอำเภอปราสาทนะฮะนี่อำเภอปราสาทก็จะเป็นลายดอก
เออ
กินเยอะไม่ได้ครับ
พิกุล
ทำไมครับ
นี่นะฮะ
มัดแผลครับ
อ๋อมัน
ลายดอกพิกุลนะครับมาถึง
เข้าใจไหม
ใจดำเดียวนะ
อำเภอท่าตูมก็จะเป็นลาย
เขาบอกว่ากินกินทุกวันกินทุกวัน
ข้าวหลามนะครับก็ถือมาจากอัตลักษณ์ของ
อ่า ได้ไม่ดีเท่าไหร่กินทุกวันไม่ดีเท่าไหร่
อำเภอนี้ก็จะมีข้าวหลามนะครับซึ่ง ได้นำมาแปรรูป
เพราะว่ามันแพง
จากกระบอกไม้ไผ่นะครับ เอาข้าวหลามมานำมาแปรรูปแล้วก็มีการออกแบบเป็นลายผ้าไหม
เขาเรียกว่าการขายที่จริงใจ
ก็คือเอาวันหนึงก็กินสักครึ่งโลก็พอ
ศรีนรงค์ครับนี่ก็เป็นมัดหมี่
กินแทนขนม
ซึ่งเป็นลายศรีนรงค์ชื่อตามอำเภอเลยนะฮะ
รวยรับฟังเลยขนาดนั้น
เออ
แล้วก็อำเภอ
โอ้ยโรงงาน
จอมพระนะครับ
อุ้ยนี่เราเขามีโรงงาน
นี่ฮะ
ก็จะเป็นลาย
อยู่ที่เสียมเรียบ
โรงงานอยู่ที่เสียมเรียบ
ลายจอมพระ
กัมพูชา
ฮะ โอ้โหแล้วแบบเป็นเครื่องจักรอย่างดีนะ
สวยงาม นะครับ
ใช่แล้วนะคะก็จะมีการตากก่อนกระบวนการแบบว่า
และอำเภอสำโรงทาบนะครับ นี่
อ่ากระเทาะเปลือกด้วยแล้วก็แบบอันนี้แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้ไอ้นี่นะไม่แบบกระเทาะเปลือกนะ
ก็จะเป็น ลูกแก้วย้อมมะเกลือนะ นี่นะฮะ
ครับ
คือเขาบอกว่าตัวเปลือกมะม่วงหิมพานต์มันมีประโยชน์นะ
ครับ
แล้วก็ศีขรภูมินะครับเป็นลาย
นี่นี่ได้เลย
ห้าชนเผ่านะลายนี้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมี
เขาเปิดให้ชมโรงงานการ
ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปนครวัดอ่ะก็คือไปสร้างทางผ่าน
ชนเผ่าต่างๆแล้วก็โนนารายนะฮะ
ค่ะ
เข้าไปชมโรงงานเขาได้
มันมีลายดอกระเวียง
งั้นผมขอถามหน่อยว่าอันนี้คือเราปลูกเองไหม
เป็นผ้านี้นะฮะ
ปลูกเองทั้งหมด
ปลูกเองด้วยทำเองทุกขั้นตอนเลยปลูกเอง
แล้วก็มาถึง อำเภอสนมนะครับก็จะเป็นลายดอกจาน
กินเอง ขายเอง
เออ
ตัวนี้นะ
เออดีดีต่อตัวเอง
ซื้อเองซื้อเองด้วย
นี่อำเภอชุมพลบุรีนะฮะ เป็นลายพุ่ม
กินทานเอง
ไม่ต้องขายใคร
ข้าวบิน
เออไม่ต้อง
แล้วทีนี้
สวยงามมากนะฮะตัวนี้นะฮะ
ขายใครกินเองซื้อเองถูกเลย
อ่ะโอเคใครที่ชอบทานมะม่วงหิมพานต์
และอำเภอสุดท้ายนะครับก็จะเป็น
ที่เป็นเขาเรียกเป็นผลไม้หรือเป็นพืชนะ
อำเภอรัตนะก็จะเป็นมัดหมี่
เป็นธัญพืช
ธัญพืชเออ
ลายรัตนะ
โอ้โหเดี๋ยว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 
ตัวนี้นะฮะ โอ้นี่ทั้ง
โอ้ขอบคุณ
โอ้โห
แต่ละอำเภอเลยฮะ
เอาเขาให้เราแล้ว
เป็นผ้าที่มีความสวยสดงดงามมากนะฮะ
อืม
น่ารักที่สุดทุกคนคะ
นี่
ขอบคุณมากๆนะครับผม
นี่คือบรรยากาศของงานนะ
หน้าเวทีอันนี้เราอยู่โซนกัมพูชา
ให้ท่านได้ชมกันนะครับ
เอามาให้เราอีกแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
ก็
ให้เราอีกแล้ว
อ๋อ
ส่วนโซน
โอ้ขอบคุณนะคะเป็นแบบสเปรย์
ฝั่ง จะมีโซนฝั่งอาหารก็อยู่อีกฝั่งฝั่งหนึ่งนะ
คือเอาจริงๆนะคือคือเราสองคนเนี่ยก็เกรงใจแต่ว่า
แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นแกลเลอรี่ภาพนะฮะเดี๋ยวให้ชม
ทีเนี้ยถ้าเกิดเราปฏิเสธที่จะรับอ่ะมันก็จะเป็นการเสียน้ำใจเขา
แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ภาพก็คือการรวม
ทำให้เราต้องรับไว้นะฮะ
ภาพสวยๆ
ผู้ใหญ่ให้ของอย่าปฏิเสธเราเป็นเด็ก
นะครับที่เป็น คนบุคคลสำคัญ
ขอบคุณนะคะขอให้ขาย
นะครับ ทาง
ดีๆนะคะ
ท่านผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่
โอ้โหนี่
ใส่ชุดผ้าไหม
สวัสดีค่ะขอบคุณจ้า
นี่
ขอบคุณจ้า
นี่เรามาดูแบบว่าอาหารแปรรูปเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคุณนี้บอกว่าขอบคุณสวัสดีสวัสดีอะไรนะ
นี่นะฮะ นี่จะเป็นแกลเลอรี่ภาพสวยๆ
ขอบคุณจ้าอยากให้เอาไปด้วยขอบคุณหมดเลยอ่ะ
อ้าวยังไงซิร้านนี้
ก็คือมีการแปรรูปทำจากปลาเป็นวัตถุดิบในพื้นถิ่นเขาเนาะมีปลาช่อนแดดเดียวปลาดุกแดดเดียวปลาเนื้ออ่อนแดดเดียวอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นแบบปลาไทยๆบ้านเรา
แกลเลอรี่ภาพสวยๆนะครับตอนนี้
อ๋อ
นี่แต่ว่าปลาเนื้ออ่อนอะเธอแพงมากเลยนะเขาขายแค่สามร้อยเอง
ใช
นี่
่
โดยนี่อัปสรานะครับภาพอัปสราสวยๆ
ให้เราอีกแล้ว
และจุดที่ จุดหนึ่งนะฮะ
นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
คนที่มาเที่ยวนะฮะก็จะมาที่
ใช่ อันนี้ปลาดุกแดดเดียวหนึ่งร้อยบาทนี่ปลาเนื้ออ่อนอันนี้นำเสนอสามร้อยเองค่ะถูกถูก
จะเรียกว่าจุด จุดเช็คอินก็ได้นะ โดยฉากหลังนี่ก็จะเป็นปราสาท
ปลาเนื้ออ่อน
ศรีขอรภูมิถือว่าเป็นปราสาท
อะไรอยู่แล้ว
เป็นสัญลักษณ์ ประจำจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับเป็นปราสาทที่งดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
บรรยากาศแบบมีเก็บแช่ตู้เย็น
ก็มีพระปราง
คือเอาจริงๆนะในเมืองเนี่ย
ห้าองค์นะครับตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง
อ่าต้องไปตาม
นะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุด เช็คอิน
เอ่อตาม
ก็จะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ
ทางนะ
แล้วก็ให้
แต่ว่า อันนี้คือเขามาจากทะเล
นักท่องเที่ยวนะฮะได้มาเก็บภาพเป็นที่ระลึก เอาดูภาพสวยๆนะครับนี่ก็จะเป็นอัปสราแต่ผมชอบภาพนี้นะ
เนี่ยเรา
สวยงามมีมิตินะ
เออ
สวยมากเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็น
นางแบบนี่ก็
น้ำพริกเหรอจ๊ะ
โอ้เป็นผ้าไหมนะครับ
อ้าว
อะไร
ประจำจังหวัดสุรินทร์นะสวยงามนะผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะ นี่นี่อัปสรานะ
ปลาร้าตามปลาร้าสับถ้าบ้านเราจะบอกเป็นปลาร้าสับอันนี้แบบเหมือนแบบน้ำพริกปลาร้าเนาะอันนี้ก็คือปลาร้าตามกับ
อัปสรา เออปราสาท
หาโอ้ให้เป็นเจ้าของร้านเลยนะคะ
แล้วก็มาถึง
โซนจริงๆเลย
นี่ตัวนี้นะฮะโอ้โห
นี่นะรถมือสองนะรถมือสองสภาพดีนะ ไปที่เต็น
นี่ฮะ นี่นางอัปสรา
เขา
เอาอย่างนี้นะ
เป็นดีสาวไปซื้อโอ้โหให้หมดเลย
นะครับ ถ่ายคู่กับ
กลิ่นดีมากไม่มีกลิ่นคาวเลย
สาวสวยที่แต่งชุดอัปสรานะ สวยงามนะภาพนี้ก็สวยงามนะ
มอบให้
โอ้ ขอบคุณครับ
แต่ผมเอ่อ
ขอบคุณขอบคุณนะ
มันมีภาพอีกภาพหนึ่งนะฮะที่ที่ดูแล้วสวยงาม
ใส่ทองใส่ทอง
ผมชอบภาพนี้นะ
ใส่ทองน้องแมวใส่ทอง
มีมิติ นะครับ
ไปทองไปคุ้ง
ทองคนละทอง
ทองทองทอง
สวยงามมากนะครับ
คนละทอง
ด้านหลังเหมือนกลุ่มควันนะ
อ้าวทองทองทองนี้ทองนี้มีมีรูปดอกไม้ด้วยเป็นดอกทอง
เหมือนหมอกนะเหมือนหมอก นี่ ครับนี่คือบรรยากาศของ งาน ไหมสุรินทร์
รูปดอกไม้สีทอง
สุดยอดไหมโลกนะครับ ทางด้านหน้าก็จะมีการสาธิตนะ
คือเอาจริงๆนะ
เดี๋ยวจะให้ชมด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ
คือนั่นแหละเราอย่างที่บอกมาว่า
จุดนี้ก็
ไปให้เรา
เวลา
ไม่
นักท่องเที่ยวหรือ ผู้เดินทางมาชมนะก็จะมีการสาธิตการสาวสาวไหมนะ ก็มีกระบวนการตั้งแต่เลี้ยงไหมตั้งแต่ต้นน้ำนะ ในซุ้มนี้นะครับ
คุณนะครับอร่อยมากนะใครใครอยากลองชิมนะมาชิมกันได้
นี่จุดนี้นะครับ
เดียวแตกหมูแดดเดียวแตกนะคะมีกุนเชียงด้วยนี่ น้ำตาล นี่น้ำตาลโตนเพื่อสุขภาพนะคะ
อืม
นี่ก็ขั้นตอนการเลี้ยงไหมนะครับก็เอาใบหม่อนนะฮะให้ตัวไหม ตัวหนอนนะฮะ นี่มากิน
แล้วก็ปล่อยปล่อยม้วนให้แบบแน่นไปก็เดินไป เป็นแนวเดียวกัน
ตัวนี้ตัวโตแล้วนะ
นี่หนู นี่เห็นไหมนี่ไง นี่ตรงนี้
ตัวนี้จะเป็นมินิกี่นะกี่เล็กๆนะ ที่เอาไปทำ
เนี่ยพี่ก็ทำให้เด็กๆลองนะคะก็เลย
อะไรเด็กทอนะเป็น ผ้าคลุมไหล่นะ มุมนี้เสร็จนะฮะเดี๋ยวเรามาดู พี่ๆหนุ่มๆนะครับที่ มัดหมี่นะครับ คุณพี่ผู้ชายนะครับก็มัดหมี่คล่องนะ
ขายแพง กว่าจะได้เป็นผืนผ้า
โอ้โห ฝีมือการมัดหมี่นะ คล่องมากนะครับ สุดยอดนะครับก็เก็บบรรยากาศ ให้ชมกันนะครับในช่วง มหกรรม ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมทั่วไปนะ ครับก็ ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวมี บรรยากาศนะครับที่น่าสนใจเดี๋ยวก็ พบกันในช่วงต่อไปนะครับในคลิปนี้สวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น เสน สินรินทร์ สเตชั่น